สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาต่อยอดนะครับในการทำตัวของการใช้ Template PowerPoint เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่เราจะแก้สไลด์ตัวนี้ให้ออกมาเป็นสื่อแบบนี้กันนะครับ ถ้าจำตัวคลิปแรกได้นะครับ ที่ทำกันก็คือเราต้องเอาภาพมาใส่ใช่ไหมครับ แต่สังเกตดูตรงเนี้ยในพื้นที่ที่ใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าดูจากตัวอย่างแล้วมันยังไม่มีตัวเลขแล้วก็ขีดนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปหาจากสไลด์อื่นที่มันสอดคล้องกันที่เราอยากอยากจะได้นะครับ ซึ่งมันก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ผมก็เอาตัวเนี้ยสองสไลด์เนี่ยมาประยุกต์กันนะผมเอาไปชิดใกล้ๆก่อนนะอ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็เอามาใส่นะครับ ตัวเนี้ยมาใส่ในสื่อตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับอื่นก็เราอาจจะลบตัวคอนเทนต์ที่เราไม่ต้องการออกก่อนได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้เราทิ้งไว้ คราวนี้จำได้ไหมครับ เราจะแทรกภาพจริงๆอ่ะ สมมติเราจะแทรกภาพตรงนี้เลยก็ได้นะนะครับ แต่ผมอยากให้ฝึกในการแก้แม่แบบครับ เพราะว่าเผื่อว่าไปเจอสไลด์ที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนแม่แบบนะครับจำได้ไหมครับ ไปที่ไหนเอ่ย มุมมองนะครับ ต้นแบบสไลด์ นะครับ แล้วก็ เจอหลังบ้านแล้วใช่ไหมครับ หลังบ้านแล้ว คราวนี้เราก็ลบอะไรเขาไม่ได้นะครับ ก็ไปแทรกได้เลยครับ เอาภาพมาใส่นะ ผมขอเป็นภาพดังตัวอย่างแล้วกันนะครับ อยู่ไหนเอ่ยอ่าเจอแล้ว นะครับ แล้วก็ ชิดขอบไปเลยนะครับ พอภาพแล้วก็ยืดออกมา ไม่เต็มไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราใช้ตัว Lightshot เนี่ยครับเป็นตัวตัดภาพเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราก็ปิดมุมมองไปเลย เรียบร้อยครับตรงนี้เราดึงเข้ามาใกล้ๆตัวอย่างคืออย่างนี้นะ ประมาณนี้เราวางคอนเทนต์ว่าอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็จัดออกมา คราวนี้เราขาดอะไรนะครับ ขาดตัวเลขเอาจากไหนก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เราก็เอามาเลยครับ สี่ตัวใช่ไหมในตัวอย่าง เส้นเนี่ยผมแนะนำเอามาเส้นเดียว เอามาทั้งหมดก็ได้ครับ แล้วก็ปรับ โอเค มันจะง่ายกว่านะครับ หยิบตัวคอนเทนต์นี้มาด้วย นะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V วางได้เลยนะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็จัดเรียง format ตามที่เราต้องการเนาะ นะครับ เว้นพื้นที่ไว้ใส่หัวข้อใหญ่ด้านบนด้วยนะครับ ตัวนี้คอนเทนต์เราอาจจะตัดให้สั้นลงหน่อยนึง เพื่อที่จะง่ายนะครับ ย่อเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ทำไปทีละอันอย่างเงี้ย เส้นเนี้ยยาวไปใช่ไหม เราก็เลื่อนเข้ามานะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ จับย่อเข้ามาเลยนะครับ มันจะมี guideline บอกเราอยู่เลยครับว่ามันอยู่แนวเดียวกันไหมหรือตรงกับเส้นข้างบนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับทำพวกสื่อเนี่ยนะครับ โอเค คราวนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับเราก็มาใส่คอนเทนต์ตามเนื้อหานี้กันใช่ไหมครับณตรงนี้เราก็พิมพ์ที่เราไปเอาคอนเทนต์มานะครับ พิมพ์แล้วก็จัดรูปแบบตามที่เราต้องการได้เลย ตรงนี้ผมขอใช้เป็นตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับ ขออนุญาตก๊อปเหมือนเดิมครับ เพื่อให้คลิปไม่สั้น พูดผิดครับ คลิปไม่ยาว อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ แล้วก็จัดรูปแบบอะไรต่างๆ อันนี้ผมลบทิ้งแล้วกันนะครับ ขอเอาตัวนี้มาใส่แล้วกัน เห็นไหมเราสามารถที่จะนำ template หลายๆ template มาจัดรูปแบบให้มันสวยได้นะครับ บางทีเรายึด template เดียวแหละอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ตัวนี้อาจจะต้องฝึกสังเกตนิดนึงว่าเราจะทำยังไงดีออกให้มันสวยขึ้นอะไรเงี้ย ชอบอันนู้นอันนี้ก็เอามาใส่รวมๆกันนะครับ เราก็จะได้คอนเทนต์สวยๆขึ้นมาเลยนะครับ แบบง่ายๆด้วยนะครับ ใช้เวลาทำแป๊บเดียว ฝึกอยู่บ่อยๆครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นเองนะครับ ไม่ยากเลยโอเคนะ ประมาณนี้นะนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ สมมติว่าเราโอเคกับคอนเทนต์ตรงนี้ละ เหมือนตัวอย่างละที่เราตั้งใจไว้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนสีเป็นอะไรตามที่เราชอบนะนะครับ เหมือนที่การทำ info เนี่ย พวกสีข้อความเนี่ยไม่ควรเกินสามสีนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะดูตาลายไปนะครับ อันนี้ก็เกือบจะสี่สีแล้วด้วยซ้ำเห็นไหมสีเขียว สีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็ตัวนี้อาจจะสีม่วงนะครับ ใกล้เคียงกันอย่างนี้พอยังยังได้อยู่นะครับ จากนั้นเราทำยังไงครับเพื่อจะได้ภาพออกมา โอเคครับ พอถึงตรงนี้เสร็จเราก็กด run นะครับ แล้วก็กด print screen เลย เพราะเราติดตั้งโปรแกรมนะครับ Lightshot ไปแล้วใช่ไหมฮะ ก็เลือกพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็กด save แล้วก็ตั้งชื่อเลยครับนะครับ ผมขอตั้งชื่อง่ายๆกันครับ อานิสงส์นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ กด save ได้เลย เสร็จแล้วครับ เราก็ได้สื่อสวยๆมาแล้ว ไปดูกันนะครับ อยู่ไหนนะ ตรงนี้นี่เองนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็สื่อนี้ไปเผยแพร่ต่อได้เลยนะครับ ง่ายๆเลย อ่า ตรงนี้ผมแนะนำนิดนึงไงตัวมายมกอย่างเงี้ยครับ ก็เว้นวรรคเขาหน่อยเนาะนะครับ ตรงนี้อันนี้ยังไม่สวยอยู่นะครับ ก็ควรจะไม่ให้มันติดกันนะครับ โอเคครับ อย่างอื่นเรียบร้อยครับ ก็ขอจบเพียง ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ลองทำคลิปอื่นๆบ้างนะครับ อันนี้ก็ทำง่ายนะครับ ใช้ template เหมือนกันนะครับ ก็เป็น template ตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาแก้ได้นะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ